หลังจากที่เรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านใหม่นะครับนี่ก็เป็นภารกิจอย่างเป็นทางการครั้งสำคัญนะครับท่านได้ไปเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการครับแล้วก็ได้เข้าคารวะท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็อีกหนึ่งท่านคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสปป.ลาวเพื่อหารือความร่วมมือกันของทั้งสองประเทศครับ ทางด้านของคุณมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อแนะนำตัวหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งซึ่งก็ถือเป็นประเทศแรกนะครับที่คุณมาริศเดินทางมาเยือนอย่างเป็นทางการหลังจากที่เข้ารับหน้าที่นะครับโดยมีคุณมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทร์ให้การต้อนรับครับขณะที่ท่านรัฐมนตรีมาริศก็ได้ขอบคุณทางด้านของนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวที่ให้โอกาสเข้าเยี่ยมคารวะพร้อมกับฝากความระลึกถึงจากท่านนายกเศรษฐานะครับมายังท่านนายกของสปป.ลาวด้วยแล้วก็เรียนเชิญเดินทางไปเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในโอกาสที่เหมาะสมต่อไปนะครับ ขณะที่นายเสลิมใสพร้อมร่วมมือกับประเทศไทยในทุกมิติบอกว่าไทยและลาวนั้นมีวัฒนธรรมประเพณีที่มาจากรากเหง้าเดียวกันและเป็นสองประเทศนะครับที่พูดกันคนละภาษาแต่ว่าเข้าใจกันโดยมีความมุ่งหวังว่าความสัมพันธ์ เจ็ดสิบห้า ปีไทยลาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะสามารถยกระดับและมีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศไปมาหาสู่กันมากขึ้นครับทั้งนี้สำหรับการเดินทางเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในครั้งแรกนี้ยังได้มีการหารือความร่วมมือด้านการค้าและการขนส่งข้ามแดนการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานระหว่างทั้งสองประเทศและในภูมิภาครวมถึงการหารือความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนรวมทั้งจะแลกเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับระหว่างประเทศที่อยู่ในความสนใจร่วมกันครับ